อายุ 20 อาชีพค้าขายไม่มีเครดิตครับ ออกเป็น All New 4 ประตูยกสูงตัว ZP ปี 2021 แบบนี้ เซ็นวันเดียวผ่านลูกค้าก็รับรถเลย ซึ่งก็เมื่อวานใส่แม็กใหม่ยังมาให้แล้ว แล้วหลังจากนั้นขับไปตั้งศูนย์มาครับ และนี่ กำลังล้างให้อยู่ทางด้านนี้เลย ต้องขออภัยเรื่องเสียงก่อนเลย ก็ล้างช่วงล่าง ล้างตัวรถ ล้างห้องเครื่องทุกอย่าง เดี๋ยวต่อจากขั้นตอนนี้นะเราก็จะได้ไปขัดสีเคลือบเงากันต่อไปครับมาครับผมลงจากแท่นล้างรถมาแล้วครับนี่กำลังทำสปาภายในให้อยู่นะครับ แล้วก็จะได้ขัดสีเคลือบเงากันต่อไปนะครับผมนี่ลองดูก่อนคันนี้เดิมทีเนี่ยมันจะได้เป็นล้อแม็กเวลแล้วก็เป็นยางใหม่ แต่ทีนี้ลูกค้าบอกว่ามาเห็นอีกคันนึงมันใส่แม็กลายนี้ ผมก็เลยไปเบิกแม็กลายนี้มาเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าครับ ประกอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็วิ่งไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เดี๋ยวลองดูโดยรอบตัวรถกันก่อน รถเดิมนะ ไม่ใช่รถแต่งซิ่งแต่อย่างใด ZP แท้ๆเลยกำลังจะเก็บทำสปาให้อีกหนึ่งรอบ ลองดูออปชั่น ZP กันก่อน ได้จอใหญ่แอร์ออโต้ multi สองข้างที่ตรงพวงมาลัยเบาะหนังแท้ๆจากโรงงานสวยมากๆนะครับออปชั่นแบบเทียบเลย และก็กำลังจะขัดสีเคลือบเงาและทำสปากันต่อไปนี่ครับขั้นตอนการขัดสีเคลือบเงาครับ ด้านบนด้านหลังคากระจกหลังทุกอย่างเราขัดให้ทั้งหมดเลยพิถีพิถันทุกซอกทุกมุมทุกจุดเพราะว่าถ้าไม่มีฝีมือก็อาจจะขัดสีเป็นรอยได้นะครับ และย้ำอีกทีนึงนะครับผมว่าเราขายรถมือสองนะครับ ไม่ได้ขายรถป้ายแดงครับ นี่ครับ เก็บรายละเอียดทุกจุดจริงๆครับเซลล์เราก็ดูแลให้เป็นอย่างดี ลงน้ำยาเนี่ยยางดำเช็ดแว็กเนี่ยเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวรอรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ดูกันต่อ นี่ครับรถส่งขึ้นแท่นรอส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ให้ลูกค้ากำลังไหว้รถกันก่อน สวัสดีครับ วันนี้คุณลูกค้าเดินทางมาจากที่ไหนครับ
นครปฐม
ครับ แล้วก็รู้จักกับทางเราได้ไงครับ
คุณพ่อแนะนำมาครับ
สำหรับเคสนี้นะครับด้านของคุณพ่อก็ได้ออกรถไปแล้ว2คันด้วยกันและคันที่3ก็เลยแนะนำให้ลูกชายมาออกรถที่นี่นะครับผมคุณลูกค้าคือทำอาชีพอะไรครับ
ค้าขายครับผม
ที่เขาบอกว่าอายุ20นี้20จริงไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ออกรถได้
ใช่ครับผม
แล้วแบบเอกสารอะไรมันยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยากเลยครับออกง่ายเซ็นวันนี้พรุ่งนี้รู้ผลเลยครับ
เรื่องของการบริการของเราเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
บริการดีมากครับโทรไปแจ้งตลอดเลยครับว่ายังไงยังไงบ้าง
พอได้เห็นรถวันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ถูกใจมากครับรถสวย
ก็มีอะไรที่ว่าจะฝากถึงลูกค้าท่านถัดไปไหมครับ
ก็แนะนำเลยนะครับเต็นท์นี้รถสวยจริงครับรถใหม่ถูกใจแน่นอนครับ
ก็รบกวนคุณลูกค้าแค่นี้นะครับ ขออวยพรให้ลูกค้าโชคดีร่ำรวยนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ อาชีพค้าขายไม่มีเครดิตอายุ 20 เซ็นวันเดียวผ่านรับรถได้เลย ก็ท่านใดที่สนใจแบบนี้ก็ติดต่อได้เลยครับ